เอาละครับ สวัสดีครับ ผมน้องห่วงนะครับ จะมารีวิวเกม Minecraft ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod กับดักนะครับ ไม่ใช่ mod สิเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาหรืออุปกรณ์จับวัสดุจับสัตว์นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ในนี่คำไม่ใช่ mod นะครับ ผมพูดผิดผมขออภัยขออภัยจริงๆ เอาละครับ นี่คือกับดักที่ผมทำไว้นะครับ อันดับแรก สมมติเรามีวัวอยู่ตัวหนึ่ง เราต้องการจะจับวัวตัวนี้ แต่ว่าปกติต้องฆ่าทันทีครับ เพราะมันจับยากมาก ผมก็จะทำให้ดูว่าจับยังไง มาเดินมานี่มาเดินมานี่เดินมานี่นะ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่จี ลงมา ลงมา ไม่ลงมาใช่ไหมเอ้ยนี่เลย จับตุ่มและนี่คือวิธีการจับนะครับ เห็นไหมเขาก็จะติดอยู่ในรูแต่ปกติต้องล่อมานะครับ ไม่ใช่ทำอย่างนี้นะครับ ผมหมั่นไส้ครับ เมื่อตกลงมาในรูครับก็จะหาโอกาสขึ้นได้ยากครับ เพราะว่าบล็อกที่ถูกระเบิดจะ เป็นบันไดได้ยากมาก ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะติดอยู่ในรูครับ แล้วเราก็เอามาเอาของเขาได้ ถ้าสมมติให้เป็นซอมบี้ครับซอมบี้พิกแมนเนี่ยนะครับ เฮ้ย มันผ่านกับดักเฉย เอาลงนู้นเฉย อะไรของมัน งั้นเอาใหม่ ก็ไว้อย่างนี้ ในการทำลายเด็ก นี่ครับ ก็จะตกไปในรูครับ แล้วก็ชาโดว์เคน ก็จะเสียชีวิตนะครับอย่างนี้ เหตุผลที่ว่าทำไมเสียชีวิตนะครับ เพราะว่า วัวมีขนาด2ช่องครับ แต่ว่าซอมบี้มีขนาดช่องนึง ซึ่งตอนผมทำกับดักผมมีอยู่ช่องนึงที่สามารถล่วงไปเจอ TNT ได้ตรงๆครับทำให้เกิด damage ได้รุนแรง ในขณะที่วัวจะติดอยู่ข้างบนครับ หรือสัตว์อย่างอื่นที่มีขนาด2บล็อกจะติดอยู่ข้างบนครับ เมื่อถูกระเบิดก็จะร่วงลงไปเฉยๆครับ ไม่ถึงกับโดน damage ถึงตายครับ ก็จะกลายเป็นกรงขังขึ้นมาทันทีอย่างนี้นะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาดูวิธีสร้างกันนะครับ วิธีสร้างก็ง่ายมวกๆ ก็คือเราใช้กันแค่3อย่างครับ ก็คือ sand TNT Wooden Plate ที่เหยียบนะ ผมพูดผิด ก็คือใช้บล็อกอะไรก็ได้ที่มันร่วงได้นะครับ อันดับแรกก็คือเจาะลงไปงี้ เจาะลงไปความลึก3ช่องครับ 2 3 ทำขนาด4ช่องครับ เพื่อมีขนาดใหญ่ๆหน่อยจะได้จัดการได้ง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งแบบว่า2ช่องเล็กนิดเดียว จับยาก ผมก็เลยทำใหญ่ๆไปเลย นี่อย่างนี้ครับ แปะให้เรียบร้อย ผมไม่แน่ใจนะวันนี้นี่ใช้ล่อสัตว์ได้หรือเปล่า ถ้าล่อได้ก็แนะนำให้แปะลงไปนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากแปะลงไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะโดดๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็วาง wooden plate ลงไปครับ แล้วก็วางวัวลงไป แล้วเราก็ให้ฟีดมาหน่อย ยิ้มสิ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ขออภัยครับตะกี้หน้าเขาหมั่นใจ ฟีดเรียบร้อย เมื่อเขาเหยียบครับก็จะชาโดกัน บึ้ม อ้าว เมื่อกี้เขาตามฟีดอยู่นะครับ เขาก็เลยหนีออกมาทันครับ รอดตัวไปนะเราแล้วก็ตกไปเองเฉย แล้วเขาจะติดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นอันจบสิ้น กับดัก ที่ใช้จับ monster หรือเก็บกวาด monster หรือจัดการกับสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็ใช้กรงขังได้ แต่ทางที่ดีผมแนะนำก็อย่าตกมาเองนะครับ ถ้าตกมาเองนี่สนุกเลยนะครับเนี่ย ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี ครับ